แล้วพอใจจะขายก็ขายมา ไม่พอใจก็ผ่านไปใช่ไหมคะ ง่ายมากไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เพราะป้านาถเน้นรับเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนสตังค์ทอน ราคาป้านาถก็จะบอกแจงไปเลยเพราะไม่ต้องไม่ใช่เหรียญพิเศษ ที่จะต้องไปดูว่าพิเศษมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ดูเพียงพศจริง ๆ ค่ะ ดูเพียงพศเห็นไหมคะก็ก็เช็คมาเนี่ยก็เช็คป้านาถก็จะเช็คตามรายการที่เขาให้มาใช่ไหมคะ มีห้าบาทสี่หกอ่ะหนึ่งเหรียญ สิบบาทครุฑอ่ะหนึ่งเหรียญห้าบาทสองห้าสองห้าสองเหรียญ ห้าบาทสี่หนึ่งห้าบาทสามสี่ห้าเอ่อสิบบาทสิบบาทปีสามสี่สิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบบาทปีสี่สองสี่สามสามสี่ครุฑหนึ่งบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ด เหรียญสองยูโรเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ป้านาก็ดูดูดูรายการครบตามที่เขาเขียนมาป้านาก็ใส่จำนวนเงินอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ขั้นตอนของเรานะ เราทำให้อะไรที่ให้มันง่ายขึ้น มันสะดวกขึ้น มันก็ไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรสำหรับพวกเราเนาะ สะดวกทั้งทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คน คนที่เขาต้องการขายเขาก็สะดวกเขาก็ตัดสินใจได้เลยว่าอ๋อรับซื้อราคานี้นะ พอใจก็ขายไม่พอใจก็ผ่านไป ก็ไม่แปลกใช่ไหมก็ดีซะอีก จะได้ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาถามว่าเฮ้ยรับไหมเท่าไหร่รับไหมอันนี้รับไหมอันนั้นรับไหมใช่ไหมคะป้าจะแจ้งไปเลยว่าฉันรับเหรียญนี้นะราคาเท่านี้นะส่วนมากป้าน่าจะพิมพ์ไว้โดยประมาณ แต่ถ้าท่านมีในรายการ ที่ป้านาถพิมพ์รับใช่ไหมคะท่านนอกเหนือจากนั้นท่านจะส่งมาท่านก็ถามต่อได้ค่ะ ถามเพิ่มเติมได้นะคะ